จากเรื่องยาเสพติดลงไปในพื้นที่ภาคใต้นะคะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ยังคงมีการก่อเหตุ แต่ว่าเมื่อวานนี้ค่ะทางสมาพันธ์สมาคมสตรีอาสารักษาดินแดนแห่งประเทศไทยเอง ไปมอบเสื้อเกราะกันกระสุนนะคะให้กับกองทัพภาคที่ สี่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ใช้ในการปฏิบัติงานกันด้วยนะคะ เพื่อป้องกันตนเองจากเหตุความรุนแรงในภาคใต้ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่เขาลงพื้นที่ในการตรวจสอบ แล้วก็เชื่อนะคะว่าการกราดยิงพ่อค้าที่รับซื้อน้ำยางเสียชีวิตนั้น เป็นการตอบโต้เจ้าหน้าที่เพื่อทำให้สถานการณ์นั้นเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งทางด้านของพันตำรวจเอกสุคนศรีอรุณ ผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรยะลา เปิดเผยถึงกรณีที่คนร้ายก่อเหตุยิงชาวบ้านรับซื้อน้ำยางเสียชีวิต สาม คน ที่ริมถนนสายบันนังดามาบาโหยอำเภอกาบังจังหวัดยะลาโดยบอกว่าก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าหน้าที่พบความเคลื่อนไหวของนายอาดัมมุสอดี แกนนำกลุ่มก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่อำเภอกาบัง เชื่อนะคะว่าการกระทำครั้งนี้เป็นการตอบโต้เจ้าหน้าที่ค่ะมุ่งไปที่ตัวประชาชนทั่วไปไม่ใช่เรื่องส่วนตัว ซึ่งก่อนหน้านี้นายอาดัมเคยก่อเหตุยิงครูโรงเรียนบ้านนิบงเสียชีวิต ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เดินทางกลับบ้านเมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาด้วย ขณะที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้าค่ะค่ายสิรินธรอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี หม่อมราชวงศ์วรรณพรสุขเนตร ประธานสมาพันธ์สมาคมสตรีอาสารักษาดินแดนแห่งประเทศไทย พร้อมคณะนะคะได้ไปมอบเสื้อเกราะกันกระสุนให้แก่กำลังพลกองทัพภาคที่ สี่ ในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ทั้งนี้ก็เป็นการสนับสนุนการปฏิบัติงานค่ะซึ่งก็มีพลโทสกลชื่นตระกูลแม่ทัพภาคที่สี่และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ส่วนหน้านะคะพลเอกอุดม อุดมชัยธรรมสาโรรัตน์ที่ปรึกษากรมนภาค สี่ พร้อมกับเจ้าหน้าที่ค่ะร่วมในพิธีรับมอบด้วยสำหรับเสื้อเกราะกันกระสุนที่มอบครั้งนี้นะคะเป็นเกราะกันกระสุนมาตรฐานระดับ สาม เอ จำนวน แปดสิบ ตัวรวมมูลค่า แปดสิบ ตัวนี้นะคะ หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ